Thank you.
ทำไมคิดแบบนี้ เพราะว่าคุณคิดได้ดี
ครับ 70,000ครับ ครบถ้วน ถูกไหม
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
กินเมื่อไหร่
กินเมื่อไหร่
ก็อร่อยทุกครั้ง
ก็อร่อยทุกครั้ง
เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นค่ะเดือน 11 สวัสดีค่ะ มือค่ะ คือเล่นเก่งแท้มาเร็วๆมาเร็วๆมา ปาดไปเป็นฝูงเลยได้บักบวบนี่
นอกจากว่าประหยัดแล้วนะ
ทุกคนทุกคนจ๋าพ่อปู่แม่ยาเบอร์พ่อปู่ขับรถมารับหอดสวน เร็ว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 
자꾸 빨리빨리 움직이면 목이 안 하지. 그렇게 안 긁어도 돼.
붙어서 안 도망가. 안 움직이는 게.
아, 여기 두 마리가 아까 나 달래캐는데.
붙어서 안 도망간다니까.
이상하게 따고 그래서 그냥 그러려나 이렇게 쳐다봤더니 두 마리가
붙어서 안 가.
콩알 만한 게. 콩알은 너무 크지 참 쬐끄만한 눈금만.
못 들어가서 죽는 게 아니?
แล้วก็มุนมุน다 놨어요. 여기는 씻어요, 하나씩?
몇 cc씩 까서야 하나?
그냥 씻어 맞아? 김치 해 아니요?
어.
오케이 기다려 소연해.
어.
엄마 그냥 식당. ล้างแต่เช้าเด้อนี่กิมจีนี่เราถามว่าตื่นจักโมง หนูก็เลยบอกแล้วว่า อันไปเฮ็ดร้านอาหารโหลดหนูสิเป็นคนตื่นมาล้างเองดอกแล้วก็เลยหัวแล้วหูเลยว่าหนูสิตื่นสวย
เดี๋ยวซอมาแปลเป็นภาษากลางให้ฟังนะคะทุกคน ขณะนี้นะคะ แม่ร้อยถือสายอยู่นะคะ แม่ร้อยโทรวิดีโอคอลมาค่ะ และซอก็เอาโทรศัพท์ไปตั้งไว้ตรงกระมังให้แม่ได้เห็นพวกเราทำงานอย่างชัดเจนนะคะทุกคน เมื่อกี้ค่ะซอคุยกับแม่ยาแล้วก็พากันหัวเราะก็เพราะว่าซอถามแม่ยาว่าหัวไชเท้าจะล้างตอนไหนแม่บอกว่าล้างพรุ่งนี้เช้าซอก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าซอจะเป็นคนล้างเองแม่ไม่ต้องทำนะแม่ทำงานแค่ร้านอาหารอย่างเดียวพอ พอพูดเสร็จก็เลยพากันหัวเราะค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าซอพูดแบบนี้แสดงว่าซอจะตื่นสายค่ะทุกคน แต่ซอไม่ได้บอกตรงๆ ถ้าซอบอกแบบนี้คือใช่เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าจะตื่นสวยๆจักหน่อยนึงจ้า
โอเค
오케이. 아이고, 잘했네. 이거를 열어 그래야지 이거 쏙
왜? 막걸리가 소주 바뀌었어?
수저로 줘야지. 자기 때문에 그게 맛있더리야. 그런다고 어제 그러고 앉아. 더러워.
오, no, no, no. 안 돼, 안 돼. 아저씨, 안 돼. 일곱 시 반. 하지만 뉴스 봐요.
음,
매일. 태국 뉴스 뭐 있어요? 이스라엘. 빵빵빵빵! 빵빵빵! 오, 계속.
이스라엘.
นี่คือแป้งมันฝรั่งที่แม่ย่ากวนไว้รอตั้งแต่เช้าแล้วนะคะทุกคน ซอก็มาถ่ายให้ไม่ทันเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนวิธีทำน่ะไม่ยากค่ะทุกคนมันง่ายมากๆนะคะ แค่นำแป้งมันฝรั่งผสมกับน้ำแล้วเราก็คนๆๆให้แป้งละลาย หลังจากนั้นก็เอาขึ้นเตาค่ะ เปิดเตาแก๊สแล้วก็กวนค่ะ คนๆๆนะคะ แล้วแป้งมันก็จะเริ่มเหนียวได้สภาพแบบนี้ค่ะ ถ้าของใครทำแล้วมันเหนียวข้นเกินไป เราก็แค่เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วเราก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเหนียวมาก แม่ย่าก็จะนำมาทำซอสนะคะ
자,
น้ำปลาร้าเกาหลี หรือใช้เป็นน้ำปลาแทนก็ได้ค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมปั่น เซลจอด กุ้งดอง
어, 꽁, 꽁, 맞아요, 꽁.
<laughs> กุ้งดองค่ะ กุ้งดองใส่อะไร ดองใส่เกลือ
아이고, 똑똑하네. 꽁.
กุ้งดองใส่เกลือจนเค็ม แม่บอกว่าใส่เยอะๆเลย จะได้อร่อย
음,
จะให้ความนัว แล้วก็ความเค็มแทนเกลือ
꽁.
แทนน้ำปลา
생강.
แล้วก็ขิงค่ะ
ขิงดองน้ำตาล ช่วงฤดูร้อนนะคะ ขิงที่เกาหลีจะเยอะมากเลย เขาก็เลยดองใส่น้ำตาลนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ จะได้เก็บไว้นานๆนะคะ ไม่เน่าไม่เสีย แต่ถ้าใครมีขิงสดที่บ้านเรานะคะ ก็ใช้แค่นี้พอ ใช้นิดเดียว เพราะขิงสดกลิ่นของมันจะแรงมากนะคะ ดองน้ำตาลกลิ่นก็จะอ่อนหน่อยค่ะ
하.
ต้นหอม
하지마. 갓,
ค่ะ
갓.
เทียม
오케 이.
ใส่ไปแล้ว ต้นหอม หัวหอมใหญ่
물 엿.
ผักกาดหินนะคะ ผักกาดหินค่ะ
꿀 똑 같아요.
แล้วก็น้ำตาล คนเกาหลี
미워.
มิว ผงชูรส
고춧가루 좀 더 넣어야지. 오케이, 됐습니다. 감사합니다.
ส่วนอันนี้ซอจะไม่ได้ผ่าเป็นสี่ส่วนนะคะ
โอ้เจ็บหัว ก็เลยเขาเคี้ยว
อันนี้จะเอาไว้กินค่ะทุกคน
비워.
ซอบอกกับแม่ว่าซออยากลองกินแบบนี้ดูนะคะ เพราะซอเห็นคนเกาหลีเขาทำคลิปลง YouTube เขากินแบบนี้แหละกลมๆมาทั้งหัวเลยค่ะทุกคนกัดดังกรอบๆนะคะ กินกับต้มมาม่าแบบ
아 닌 거
มัน น่าอร่อยมากเลยค่ะซอก็เลยบอกแม่ย่าแม่ย่าก็เลยทำไว้ให้กระปุกหนึ่งค่ะ
이따 소 금 이렇게 적당히.
อันนี้คือของครอบครัวนะคะ ส่วนอันที่ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
딱 딱하 네.
ก็จะเอาไว้ขายในร้านอาหารค่ะ
아이고 잘하네. 아이고 잘하네. 아이고 잘하네. 먹어봐. 맛있어?
이거 지 금 맛있어요.
응. 지금 맛있 어?
이거 나중에.
응.
맛있어.
왜냐면 저거는 통.
정말 맛있다.
맛있어? 사연 많이 먹어요.
เหตุผลที่ต้องโรยเกลือก็เพราะว่า
잘했습니 다.
พอเวลาเราเอาใส่กระปุกแบบนี้ใช่ไหมทุกคน พวกน้ำซอสน้ำต่างๆมันก็จะซึมออกมาจากตัวผักนะคะ แล้วก็ไหลไปกองรวมกันอยู่ด้านล่างค่ะ และด้านบนก็จะแห้งๆจืดๆนะคะ เราก็เลยจะต้องโรยเกลือและใช้ถุงพลาสติกนะคะ ปิดด้านบนไว้ไม่ให้กิมจิเราแห้งด้วยค่ะ
แล้วซอก็จะมากินให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนค่ะ พูดไปนะกลืนน้ำลายไปด้วยนะทุกคนค่ะ รสชาติมันแบบ สาวๆชอบเลยนะคะ ล้างมือก่อน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็น้ำจิ้มแจ่วของซอนะคะ ตำเกลือกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็พริกผงชูรสใส่ด้วยกันค่ะ พริกสีแดงนะคะ โอ้อร่อยอันเนี้ย อันนี้ไม่ต้องจิ้มเกลือก็ได้นะคะ ก็อร่อยแล้วค่ะ แพนด้า แพนด้า กินแอปเปิ้ลไหมคะ แอปเปิ้ลแพนด้า เป็นแมวจรนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคน เปรี้ยวมาก
แอปเปิลที่ไปเก็บกันมาเมื่อวานนี้ โดนจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มีแม่ค้าคนกลางนะคะ มารับไปขายต่อค่ะ แม่ค้าคนกลางก็คือพี่นีค่ะ พี่สาวซอนั่นเองนะคะ ทุกคนเขาจะเอาไปขายต่อให้กับเพื่อนๆเขานะคะ
응, 아니, 한 번 더.
ซอก็เลยขายให้ถูกๆละกิโลละ 4,000 วอนค่ะทุกคน
아니, 응,오 늘 거 한 번 더 해야 돼.
ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าตอนเย็นเราจะขายได้กี่ถุงแล้วก็จะได้เงินเท่าไหร่นะคะ
문을 옮긴 거야?
옮기려고 했는데 사이즈가 안 맞아서 그대로 그냥 놔두고. 필요하면 빼다가 딴 데 쓰라고. 그냥 놔둬.
ขอบคุณนะคะ
모기 모기.
ทำไมคิดแบบนี้ เพราะว่าคุณคิดไม่ดีก็เลย 왜 안 넣어? 안 먹어?
มันโสย
맛 없어? <laughs>
가자. 이거 어디로 가?
เปลี่ยนนี่พี่ มีมาแล้วค่อยมา
ครับ70,000ครับครบถ้วน
70,000 ค่ะ อาม่า
ถูกไหม
ติดคือกัน 왜? วิดีโอตัวเองอยู่ เอออาม่าประมาณนั้นเยอะ
เออเออดีมากครอบครัว อบอุ่นมากๆเลย ครับสวัสดีครับ
ไปเอาแอปเป็นลักแอปเปิลเพิ่นมาขาย แล้วก็จ่ายเงินกันเอง
ไม่ยาก
เว้าไปนะคะทุกคนเว้านัวหัวม่วนจ้ะถ้าไปลักมาสิถ่ายลงโซเชียลให้โลกรู้ได้จั่งใดล่ะน้อ
แอปเปิลเราขายหมดแล้วนะคะ รอบนี้มีคนมารับถึงที
19 กิโลขายไปหมดเรียบร้อยแล้วเอ๊ย18กิโลขายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนได้เงินมาทั้งหมด
่
1,900 บาทนะคะเงินรอบนี้ก็แบ่งกันเรียบร้อยเลยค่ะคุณลุงที่สวนแอปเปิลก็ไม่เอานะคะคุณลุงบอกเอามาค่ะเอาไปขายเลยดีกว่ามันหล่นทิ้งนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คุณลุงก็มีน้ำใจมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าคนเกาหลีเขาไม่กินแอปเปิลลูกเล็กๆแบบนี้กันนะคะซอก็เก็บมาขายเอาเงินเนาะดีกว่ามันเสียทิ้งค่ะแล้วเดี๋ยวซอกลับไทยซอก็จะซื้อน้ำผึ้งมาฝากคุณลุงเหมือนทุกปีเลยค่ะคุณลุงชอบน้ำผึ้งสุดๆเลยนะคะว่าแล้วก็มาทำก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะคะทุกคนวันนี้ขอเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสน้ำซุปสีทองทำง่ายอร่อยมากจดสูตรได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ไปแล้วค่ะ ต้มใหญ่มาก
พอต้มครบ 30 นาทีนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ จนกว่าแรงดันในหม้อนะคะ จะไม่มีแล้วค่ะ เราถึงเปิดฝาหม้อได้นะคะ ก็จะได้น้ำซุปเหลืองทองใสมาแบบนี้นะคะ ทุกคน ปรุงก็ง่ายด้วยนะคะ และน้ำซุปอร่อยมากๆ ทุกคนต้องลองทำดูนะคะ ทำง่ายอร่อยมากด้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีหม้อแรงดันนะคะ ก็ใช้เป็นหม้อปกติตุ๋นก็ได้ แต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะ ถ้าตุ๋นด้วยไฟแรงน้ำมันจะขุ่นค่ะ
ว้าว 냄새 좋아.
아니 괜찮아. 여기 있어요 사진.
아, 맞아요. 맞아.
고기 다시.
โอเคปะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
กินเมื่อไหร่
กินเมื่อไหร่
ก็อร่อยทุกครั้ง
ก็อร่อยทุกครั้ง
กุ๊กซู
국수는 언제 먹어도 맛있다.
กินเมื่อไหร่ก็อร่อย
말타리는 맛있네.
อร่อยไหม
맛있어.
음.
กึบกึบ
도와도 잘 돼.
사양해요.
아이고.
다 맛있어.
다 먹었어.